สวัสดีค่ะ เราอยู่บีทูลาดานะคะและนี้แล้วก็อยู่ห้องพักเรานะคะไปดูกันเลย แล้วก็จะมีที่นั่งดูเราเบียงกินข้าวตรงนี้นั่งนั่งได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูห้องกันเลยไป อันนี้ก็จะเป็นเตียงมีโทรศัพท์ให้โทรหาข้างล่างได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็ เป็นตู้เย็นมีของใช้ใส่ลิ้นชักให้ด้วย แล้วก็ จะมีการน้ำให้ด้วย อันนี้ไม่เกี่ยว เพราะเราเอามาเอง ก็จะมีทีวีตรงนั้น แล้วก็จะมีตู้มีไม้แขวนเสื้อให้ด้วย แล้วก็จะมี มีกาแฟอะไรอย่างเงี้ยไอซีเอากลับไปเพราะว่าพ่อชอบกินกาแฟ แล้วก็มียาสระผมแต่ว่าไอซี่เอากลับไปแล้ว ที่บ้านไม่มีเลยจะเอาไป แล้วก็จะมีลิ้นชักตู้เย็นอยู่ด้วยกัน นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรีโมทแอร์แต่ว่าแม่ไอซี่ลืมแม่ไอซี่ลืมไปเก็บตรงนั้น แล้วก็จะเป็นถัดไปก็จะเป็นตู้แล้วก็ อ่างล้างมือก็จะมีไม้แขวนเสื้อแถมให้ด้วยนะคะแถมเยอะมากตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งอันแล้วก็ก็เป็นอ่างล้างมือเลยแล้วก็เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำมันจะเล็กหน่อย นะอาบได้สองสามคน สามคนอาบน้ำได้สาม อาบน้ำได้สามคน อีกคนก็ไปนั่ง นั่งรอ นะ ส่วน ถัดไปก็เป็นเตียง นะคะ ถัดไปก็เป็นเตียง แล้วก็จะมีกระจกให้ด้วยนะคะอยู่ข้างหลัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ๆก็คือพาลูกหนีพ่อเที่ยวด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไอซีให้ช่องปายกับไอคิตตี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ